สวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้ เป็นภารกิจอีกเช่นเคยนะครับ ที่ไร่ปัญญาดี เช้านี้เป็นเช้าที่ปลอดโปร่งนะครับ บรรยากาศกำลังเย็นสบายนะครับ ฤดูหนาวก็ใกล้ที่จะเข้ามาถึงละ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ปลายเดือนกันยาจะเข้าเดือนตุลา เช้านี้บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่คุณแม่ได้ปลูกส้มแล้วก็มีลำไยนะครับ มีสองอย่างในบริเวณตรงนี้ เช้าเช้าผมก็ได้นำวัวผมได้มาปล่อย ในบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้เขาได้หาหญ้ากินในตอนภาคเช้า มีรั้วล้อมรอบนะครับ บริเวณตรงนี้ ผมจะปล่อยให้เขาได้กินหญ้าในบริเวณนี้นะครับ ทั้งวัน เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อนนะครับ นะครับ เขาจะปล่อยเขาจะมีอิสระนะครับ เดิมทีบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้นำวัวมาปล่อยนะครับ ก็หญ้าก็จะขึ้นนะได้ไวมากนะครับ ก็จะให้นะครับ คนมาตัดหญ้าบ่อยนะครับ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะ แต่เมื่อเราเอาวัวมาปล่อยนะครับ หญ้าก็จะเกลียนเกลียนละนะครับ เพราะถูกวัวได้กัดกินหญ้านะครับ ตามภาษาเขาส่วนตรงมุมข้างๆนะครับ ที่เป็นแถวรอบข้างรอบรั้ว ผมก็ได้นำต้นไม้ป่านะครับ เป็นมะค่าประดู่นำมาปลูกไว้ พออีกหน่อยเมื่อโตขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นแนวรั้วให้เราได้ ถ้ามันโตมากๆนะครับ อายุ ยี่สิบสามสิบ ปี ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็สามารถตัดมาทำไม้ใช้ในครัวเรือนได้นะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะค่า ต้นนี้กำลังปรับสภาพนะครับ ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงนี้ แต่ดินตรงนี้ก็ก็ดีอยู่นะครับ สภาพดิน ร่วนซุย รอบรั้ว ได้ปลูกมะค่าไว้ นะมะค่าประดู่ ก็ไม่ตายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน นะครับอันนี้ก็เป็นประดู่นะครับตรงนี้ นะครับนี่เป็นซาลูเล่ที่ มีลูก คลอดได้สามเดือนนะครับออกลูกได้สามเดือน เป็นซาโลเล่พันธุ์ผสม นะครับลูกเขาผมใช้พ่อพันธุ์เป็นซาโลเล่ ก็สวยนะครับ อันนี้ต้นส้ม ที่ขาดน้ำ ก็ได้ตายลงนะครับผมยังไม่ได้ตัดออก ตายอยู่ประมาณ ห้าหก ต้น นี่คือสภาพ ความแห้งแล้งช่วงเดือนมีนาเมษา พฤษภาฝนไม่ลงเลยนะครับ นี่คือเป็นอุปสรรคส่วนหนึ่งที่คนที่ทำการเกษตร ถ้าเราไม่มี น้ำนะครับถ้าเราไม่ได้บริหารจัดการเรื่องน้ำมันก็จะเป็นปัญหาหลักในเบื้องต้นเลยนะที่ทำให้เรา นะ ประสบ ปัญหาได้ อันนี้ซาโลเล่อายุสามเดือน พื้นที่ตรงนี้นะครับณไร่ตรงนี้ให้ชื่อว่าไร่ปัญญาดี มีความตั้งใจอยากจะทำเกษตร แบบอินทรีย์นะครับปลอดสาร เป็นเกษตรแบบผสมผสาน แล้วก็มีวนเกษตรด้วยนะครับรวมกัน พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ ในไร่ นะครับ ไม่มีนา แต่เราก็จะมีการบูรณาการ ลักษณะ ใช้ โคกหนองนาโมเดล มาทำตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้ คนอีกหลายๆคนหรือว่าแม้แต่เราเองได้ทำการศึกษา เรียนรู้วิถี ของการเป็นเกษตรกร ยุคใหม่นะครับเป็นเกษตรกรที่ไม่เน้นสารเคมี เพื่อสุขภาพเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราเองแล้วก็ เพื่อเป็นประโยชน์ ต่อสุขภาพของคนหมู่มากด้วย ผลผลิตทางการเกษตรที่ของเรามีและเคยได้ ให้คนหลายๆคนได้ นะได้ทานแล้วก็ออกจำหน่าย หลักก็มีลำไย ลิ้นจี่บ้างประปรายนะครับ แต่ก็ เมื่อผมได้ทำมาตรงนี้ก็ ถามว่าเน้นไหม ต่อไปนี้เราก็คงอยากจะ ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ เอาไว้ทานเอง เหลือกินเหลือใช้ก็แบ่งปันให้กับคนอื่น นอกเหนือจากนั้นก็ มีมากก็ทำการจำหน่าย นะครับ ให้กับ สมาชิกให้กับคนที่เราได้รู้จัก ได้ทานของที่ปลอดภัย ทำให้สุขภาพดี ครับท่านผู้ชมครับเช้านี้ เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ เรา เข้ามาสัมผัสที่ไร่ ปัญญาดีของเรานะครับ มีโอกาสก็เชิญนะครับ แวะเวียนเข้ามา ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้มาชมกันได้ โครงการต่อไปที่ผมอยากจะทำแล้วก็ จะทำเร็วๆนี้ก็เป็นโครงการปลูก หม่อนผลสดนะครับ หม่อนพานผลสดพันธุ์เชียงใหม่ ซึ่งได้เตรียมสถานที่ไว้แล้ว นะครับ ทดลองปลูกประมาณหนึ่งงานกว่านะครับ ปลูกไม่เยอะ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชม วันนี้ พบกับท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ